I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Every
โอเคครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับผม วันนี้เราอยู่เกม ROV ครับผมเกมที่ทุกคนรักครับผมแหมผมก็รักนะเกมเนี้ยจริง วันนี้เราจะมาเล่นตำแหน่งป่าครับผมซึ่งตัวที่เราเล่นนั่นก็คือ Sinestrea ครับผมแหมเกมนี้ผมบอกให้นะ เป็นเกมที่แบบเดือดอยู่นะเออเกมเนี้ยและเกมนี้เราจะมาบอกวิธีการแบบรับมือเมื่อเราแบบโดนเวทป่าอะไรอย่างเงี้ยผมแหมต้นเกมมาเพื่อนเราก็ใส่ใหญ่อีกแล้วผมแหมเพื่อนเราเดือดจริงๆ แถมเกมนี้เราเจอแบบตัวที่แพ้ทางผมนั่นคือทูเลนครับผมแหมระยะไกลจริงๆแต่เราก็แบบหยิบมาได้ครับผมเพราะว่าตัวมาทางมันก็มีอะไรนะไฮยาเตะอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ระยะไกลขนาดนั้นไฮยาเตะแถมมันก็ไม่ได้แรงมากด้วยเหมือนกับพวกไวโอหรือเอลสูอะไรเงี้ยพอหยิบมาได้อยู่ครับ mage ทางมันก็เป็นแรดด้วยผมซึ่งแน่นอนครับแรดส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยออกตัดเลือดผมเพราะว่าเป็น mage burst โอเคครับเท่าที่เห็นในนี้แบบเพื่อนเราก็ได้ไปเวท buff แดงฝั่งมันครับผมแหมถือว่าทำดีเพื่อน แต่ทางมันก็มีใช้ย่อยครับผมดูว่าผมในฉากนี้แน่นอนครับผมเราโดนเวท buff แดงโอ้ไปแล้วกูตายต่อหน้าต่อตากูเลยโอเคครับดูเหมือนเพื่อนน่าจะได้ first blood มาหนึ่งตัวเลยทำดีเพื่อนทำดีโอ้โหดูเหมือนฝั่งมันน่าจะเอาครับผมไม่น่าจะให้เราฟาร์มผมตอนเนี้ยคืออารามกับเบดมาป่วนป่าแล้วผมแน่นอนครับตอนนี้อย่าเพิ่งครับผมอย่าเพิ่งบวกโอ้ยโดนแรดไปเกือบผมเกือบเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนโอ้โหดูเหมือนฉากนี้มีคนหิวครับผมแหมหิวนะเราเนี่ยเสีย flick มาเลยเนี่ยแรดเนี่ยคือแบบเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่โอ้โหมันยังไม่ให้กูอีกไอ้คลิปตัวเล็กเนี่ยเพื่อนให้หน่อยเถอะโอเคครับในฉากนี้ดูเหมือนเพื่อนเราจะมาเติมครับผมถือว่าดีผมไล่มันไปครับผมและแน่นอน เราไม่ให้มันไปง่ายหรอกมันบุกมาขนาดนี้แล้วมันต้องเอาคืนแล้วมันต้องเอาคืนแล้วปล่อยไปมาแล้วเข้ามาเนี้ยโอเคเอาย้อนได้วะเอเคโอ้ฟิลเดอร์ซัน แม่เรื่องดีจริงๆย้อนตัวเนี้ยโอเคในฉากนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนผมแล้วนะครับ ตอนนี้แบบเราอยู่เลนล่างผมซึ่งมีฟอร์เรนแน่นอนเราต้องมาดักก่อนครับดักฟอร์เรนก่อนรอดูดิเราน่าจะฆ่าได้ครับผมน่าจะฆ่าฟอร์เรนได้หรอกตอนนี้เลียวมาก็กำลังมาเสริมเราครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟอร์เรนมาแล้วผมฟอร์เรนมาแล้วเนี่ยละเนี่ยละรอผมรอเลียวมาเปิดให้ผมหรือไม่ก็เราต้องเปิดเองครับผม slow ไปหนึ่งดอกครับผมไปไปลุมมันลุมมันไม่ให้มันรอดไม่ให้มันรอดโอ้ยน่าเสียดายครับผมมันรอดไปได้ครับช่างมันครับเอาคองดีกว่าไอ้ไม่ใช่เอาอะไรนะดักสเลโอโอ้ดูเหมือนแบบฝั่งตรงข้ามน่าจะมีเยอะผมเราต้องถอยก่อนผมไป เอามังกรดีกว่านะเออหาที่ safe safe ใช่ครับผมที่ safe นั่นคือมังกรผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันโถมด้านล่างไงแล้วก็ปล่อยด้านล่างเขารับกรรมไปโอเคครับหลังจากเอามังกรเสร็จแล้วก็ได้มาฟาร์มเรียบร้อยครับผมและดูเหมือนเลนกลางครับผมน่าจะแบบเรียกไฟผมมายิงก้าวไปกลางวงเลยลูก โอ้ได้อยู่ครับถือว่าได้อารามมาอยู่ยอดเยี่ยมผมแล้วก็ไม่น่ายอดแล้วผมดูดิทูเลนแม่งแบบมี Thunder อะไร Thunderclap เยอะเลยเราต้องถอยก่อนครับถอยก่อนเพราะว่าดูเลือดเราดิครับผมคือแบบถ้าโดน Thunderburst บาดเดียวไม่นานรอดนะผมและ ulti เราก็ไม่ระยะไกลขนาดนั้นโอ้โอ้ดูเหมือนจะมีคนห้ามผมเหมือนมีคนห้ามกด ulti รัวๆครับผม มาดิแล้วมาดิมาดิมาดิมีเพื่อนนะมีเพื่อนนะ มีตัวมาเสริมด้วยสวยครับผมเรียบร้อยเก็บแรดไปหนึ่งตัวถือว่ายอดเยี่ยมและดูเหมือนผมฟอร์เรนน่าจะห้าวผมเราต้องไปช่วยเลียวมาและมันท่านั้นไม่น่ารอดครับผมมาดิฟอร์เรนฟอร์เรนมาดิครับมาดิเอาแล้วผมเลียวมาก็มาช่วยแล้วด้วยครับผมไม่น่ารอดดอก2 รุม 1แต่ถ้าเมื่อกี้ถ้ามันรอดเนี่ยคือมันก็ต้องควรเดินเนื้อแล้วนะฟอร์เรน <laughs> มันจะโกงเกินถ้ามันรอดเมื่อกี้หรือไม่ก็มันลำเก่ง โอเคครับในฉากนี้เราได้มาเอาป้อมกลางผมแล้วโดนแรดตอดเป็นดอกโอ้และเหมือนครับและเหมือนอารัมนั้นจะจ้องเราโอ้ดีนะเราหนีมาทันผมโอเคครับฝั่งตรงข้ามก็น่าจะมาลุมผมโอ้บอลดำเราตายไปแล้วผมแลกเลือดไปหนึ่งดอกสวยครับแล้วก็เราก็ได้เก็บฟอร์เรนหนึ่งครั้งครับผมแหมจัดยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุเรียนว่ะทุเรียน อู้ยเกือบตายครับผมดีนะแบบ Thunderclap ไม่ช็อตนะเมื่อกี้ถ้าช็อตนี้ไม่น่ารอดโอเคครับในฉากนี้เราว่าผมว่าจะเคลียร์คลิปกลางแล้วก็ไปเอามังกรผมโดยไม่รู้ว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับผมซึ่งแบบมันก็เป็นการผิดพลาดของผมเองครับผม
Want to come with me?
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมบอกแล้วว่าทำไมเหตุผลที่แบบเราควรเช็คพุ่มก่อนทำอะไรทุกอย่างทุกสิ่งรวมทั้งแบบการทำ object เนี่ยต้องเช็ครัวๆเลยครับเช็คพุ่มเนี่ยไม่งั้นก็โดนแบบเนี้ยโอเคครับในฉากนี้ดูเหมือนแบบเลียวมาเราก็โดนฟอร์เรนไล่เราก็ต้องมาช่วยผมมาเพื่อนแบบเลียวมาเห็นเพื่อนมาก็แน่นอนครับใส่ต่อครับผมอย่าไปกลัวครับเรามีพลังมิตรภาพครับผมอ้าวอารามจับแต่แทงนี่แหละอารามที่ผมแบบชื่นชอบมากที่สุดเลยในฝั่งตรงข้ามอะนะรายการดูเหมือนโอ้บอลดำน่าจะงัดสวยผมงัดสวยอ๋อ ฟังได้ครับผมแล้วก็เรียบร้อยเปล่าโอเคโดนขนาดนี้เราก็ได้เก็บแคเรียนมาด้วยผมถือว่าคุ้มครับผมตอนนี้คุ้มมากเลยโอเค และในฉากนี้ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะอยู่ในภูมิที่ผมดูดิโอ้น่าจะเยอะอยู่ผมและเพื่อนเราก็บวกเข้าไปผมก็ต้องไปบวกกับเพื่อนครับผมและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับผม และไม่ต้องท้าผมว่าเมื่อกี้ทำไมไม่กด ulti ผมเพราะว่า ulti ยังแบบพร้อมใช้งานไงก็กดไม่ทันครับผม <laughs> นั่นแหละผมสาเหตุผมคือผมก็เล่น Sinestrea มานานอยู่นะก็กดไม่ทันนี้แหละมันก็ปกติครับผมเป็นเรื่องปกติ <laughs> main Sinestrea กำหมัดไปเนี่ยโอเคในฉากนี้เราก็แบบไม่มีอะไรเข้าว่างๆก็มาทำเลนหน่อยครับผมเป็นป่า offlane แล้วก็เพิ่งเกิดไปครับฟาร์มเรื่อยโหแล้วตรงกลางครับผมแม่ฝั่งตรงกลางก็ออกกลางครับผมตอนเนี้ยจังหวะนี้แหละเฮ้ยโห เพื่อนเราบวกผมก็แผนกล้องไปมาได้ครับผมตอนเนี้ยเราต้องมาเสริมเพื่อนนะผมมาช้าดีกว่าให้มาเพื่อนโอ้โหโอ้ อีกแล้วอารัมจับแทงโอเคครับสวยเก็บสองได้อยู่ โอ้อารัมเนี่ยโอ้และแทงเราก็ตายด้วยถือว่าคุ้มครับผม เป็นไงอารัมที่แบบที่เจอบ่อยมากครับผมคือจับแต่แทงครับผมนะตัวอื่นไม่จับผมเพราะแบบจับยากแทงอ่ะจับง่าย โอเคครับในสายนี้เราได้ Dark Slayer มาครับผมและแน่นอนครับช่วงนี้คือเกมเรานำไง แน่นอนครับช่วงเกมนำอย่างนี้เราต้องห้าวๆหน่อยโอเคกินเลนกลางครับผมศัตรูไปออนอยู่เลนล่างเอาป้อมกลางน่าจะได้ครับผมมาดิมาดิโอ้โหแรดโอ้อันตีมาแล้วก็แลกเลือดไปครับผมโอ้โหไฮยาเตะมาไม่มีแลกเลือดเรียบร้อยดิดับและกดบัลลิชวดไม่ทันด้วย โอเคในฉากนี้ดูเหมือนเพื่อนเราจะตุยไปหมดครับผมและแน่นอนครับมีคนร้อนผมแม่เพราะว่าในช่วงนั้นดูเหมือนเพื่อนเขาจะรวมกันนะผมแต่แบบยอนเราไม่ไปรวมไงคือแบบเห็นไหมด้านเลนบนอ่ะคือยอนแล้วเขาไปดันเลนไงสภาพก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วผมโดนด่าไปหนึ่งดอก <laughs> รวมเถอะนะว่าไม่กล้าเลยบอกเลยและเกมนี้บอกให้นะคือแบบความจริงอ่ะเกมนี้มากิก้าก็เก่งนะผมมากิก้า แล้วก็ย้อนผมย้อนก็พูดแบบยังไงล่ะ คือแม้มันจะโยนเกมอ่ะนะแต่มันก็ยืนเลนได้และไม่ตายเยอะด้วยนะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นใจเย็นนะมาขาดคนกำลังบนเนี่ยคือยอนเนี่ยคือมันยืนเลนคนเดียวไงแทบไม่มีแท้งมายืนให้มันเลยนะ และมันแบบไม่ตายเยอะด้วยมันถือว่ามันดีแล้วผมคือแบบประมาณ4-5มั้งสกอร์มันถือว่าแก่งแล้วผมถือว่ายืนดีแล้วผมชมมันดีกว่า ไม่ด่ามันหรอกและดูเหมือนฉากนี้เพื่อนเราจะเปิดไฟของโอและฝั่งทูเลนได้ผมถือว่ายอดเยี่ยมครับแท้งเรามาผมต้องเก็บตัวมีปัญหาก่อนเนี่ยทูเลนเนี่ยตัวปัญหาโอ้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 มีคนว่าวด้วยโอ้ไม่ว่าวแล้วอันนี้ฟอเรนอันนี้ครับ เดี๋ยวฟอเรนออกตัดเลือดว่ะเดี๋ยวเคสวยดิอ้าวอารัมเข้ามาผมจับแทงอีกแล้วผมแหม ยอดเยี่ยมจริง <laughs> โอเคถือว่าโอเคอารัมมาตายโอเคสวยครับ มาผมตีครับตีน่าจะจบได้ผมนะฝั่งมันตายสองตัวแล้วโอเคโอ้โอ้แม่หายจะเตะแม่เนี่ยอ้าวเฮ้ยทำอะไรแรดไม่โดนหลักพิวแล้วตอนนี้เอาจังหวะนี้ฟลอเรนติโนเรียบร้อยฮะกดไปที่ช่วงนั้นนะตอนนี้ ถือว่าดีครับผมโอเคคลิปเข้าบ้านแล้วครับผม ถือว่าน่าจบได้ครับโอเคครับจังหวะนี้โอเคคลิปเข้าบ้านเรียบร้อยโอ้หายเตะมาลำครับผมแหม่ เป็นการแบบดิ้นรนครั้งสุดท้ายผมแหมน่ารักเชียวพวกเนี้ย โอเคครับถือว่ายอดเยี่ยมผมตีช่วยได้และยอนไม่ตีป้อมด้วยนะโอเคไม่เป็นไรหรอกเราเป็น carry ไง กึ่ง carry กึ่ง assassin ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่โอเคแล้วเราก็ได้ชนะมาผมคือความจริงคลิปนี้เอ้ยไม่ใช่ดิคือความจริงกว่าจะได้คลิปนี้ก็นานอยู่นะผมคือบางเกมผมก็แบบเล่นพลาดด้วยผมคือประมาณแบบตายเยอะด้วยผมก็ไม่ได้เอามาพวกคุณดูนะเพราะแบบใครจะดูละนะคือบางเกมก็เล่นพลาดนะก็บอกไปเถอะนะ โอเคได้ MVP คือเนี่ยผม MVP เฉยเลยคือความจริงอะ เกมนี้นะผมคิดว่าแบบตอนแรกนะผมคิดว่า mage จะได้ MVP นะคือแบบ mage มันเก่งมากเลย mage เราไม่ใช่ mage มันโอเคผมถ้าใครแบบชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสามารถคอมเมนต์ได้ผมพูดคุยอะไรต่างๆได้ผมนะผมเหงา